ท่านภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ข้าเศษหน้าที่แล้วลืมบอกไป ว่าวันนี้เป็นคืนวันที่ยี่สิบวันที่เก้า วันที่เก้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก มองดูเวลาเวลานี้เป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาเศษ วันนี้ ร่างกายมันไม่ดีมาก ก็เลยคิดว่าถ้าร่างกายมันไม่ดี ก็ใช้งานให้มันเป็นประโยชน์ด้านธรรมทานเสียเลย มันอยากจะตายก็ให้ตายไปกับธรรมะก็หมดเรื่องหมดราว จะไปสนใจสนใจอะไรกันมากกับร่างกาย มันอยากจะอยู่ก็ให้มันอยู่ มันอยากจะตายก็ให้มันตาย มันอยากจะป่วยก็เชิญมันป่วย ถ้ามันยังไม่ตายเพียงใด เราเลี้ยงมันแล้วต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ ก็มาคุยกันต่อไป การจะก้าวเข้าไปสู่ความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธประสงค์ นั่นก็คือความเป็นพระอริยเจ้า อย่าลืมว่าความเป็นพระอริยเจ้านี่จะต้องเห็นทุกข์เสียก่อน การเห็นทุกข์ค่อยๆเห็น อย่าเห็นมันรุนแรงนักค่อยๆทำจิตใจแบบสบายๆเห็นทุกข์วันละน้อยละน้อยมันจะสะสมตัวเอง อย่าใช้การหักโหมจะเป็นโรคเส้นประสาท ไม่ต้องไปนั่งเครียดทุกข์ให้มองทุกข์มีให้เราดูตลอดเวลา ไม่ต้องไปดูทุกข์ที่ใครทุกข์ที่เราก็พอแล้ว ตื่นขึ้นมาเช้าไม่ได้แปรงฟันไม่ล้างหน้าก็รำคาญ ไม่ได้กินข้าวก็หิว ไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ ไม่ทำการงานก็เป็นทุกข์เพราะกลัวว่าไม่ไม่มีจะกินอย่างนี้เป็นต้น ความทุกข์มีให้เราชมทุกวันแล้วก็ชมความทุกข์ด้วยความชื่นชมยินดี ว่าความปัญญาอย่างนี้ในชาติก่อนเราไม่มี เวลานี้เรามีปัญญาเห็นทุกข์เราก็จะเป็นคนพ้นทุกข์ แต่การที่จะพ้นทุกข์จริงๆต่อสู้กับอารมณ์ต้านทานคือกิเลสได้กับโมหะความหลง ถ้าเราต่อสู้แบบธรรมดาธรรมดามันไปไม่ไหวจะต้องมีอุปกรณ์การต่อสู้ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำ นั่นก็คือบารมีสิบ บารมีสิบประการนี้บารมีนี่เขาแปลว่าเต็ม เรียนภาษาบาลีมาท่านก็แปลว่าเต็ม เวลาสอบในสนามหลวงท่านก็แปลว่าเต็ม แต่ว่าไปสอบกับพระเข้าจริงๆท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ แปลอย่างนี้มันแปลได้ครึ่งคำเท่านั้น ท่านบอกว่าจะแปลให้เต็มคำต้องแปลว่ากำลังใจเต็ม คือมีกำลังใจเต็มหนึ่งได้แก่ทานการให้ ที่เรียกว่าทานบารมี สองต้องมีกำลังใจเต็มในการรักษาศีล ที่เรียกว่าศีลบารมี สามต้องมีกำลังใจเต็มในเนกขมะ ที่เรียกว่าเนกขมะบารมี นี่ก็สี่ต้องมีกำลังใจเต็มในการใช้ปัญญา ที่เรียกว่าปัญญาบารมี ห้าต้องมีกำลังใจเต็มในว่านด้านวิริยะความเพียรที่เรียกว่าวิริยะบารมี หกต้องมีความกำลังใจเต็มในด้านการอดทนที่เรียกว่าขันติบารมี เจ็ดต้องมีกำลังใจเต็มในการทรงอารมณ์ไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าสัจจะบารมี แปด ต้องมีกำลังใจเต็มในปักใจไว้เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เรียกว่าอธิษฐานบารมี เก้าต้องมีกำลังเมตตาปราณีรักเสมอไม่เกลียดใครไม่เป็นศัตรูกับใคร ที่เรียกว่าเมตตาบารมี และสิบกำลังใจทรงตัวไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าอุเบกขาบารมี คือมีจิตสบายอย่างเดียวไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์ มีอารมณ์เป็นสุขยอมรับนับถือทุกอย่าง อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามยอมรับตามความเป็นจริง นี่อุเบกขาบารมี สำหรับบารมีทั้งสิบประการนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องทรงอารมณ์ตลอดเวลา ต้องทรงอารมณ์เท่าเท่ากับเราเห็นทุกข์ ถ้าเรามีเราเห็นทุกข์ เราก็ต้องมีบารมีสิบประการเข้าประกอบด้วย เพราะการที่จะตัดทุกข์ออกไปจากใจ ให้ทุกข์มันขังอยู่ที่กายไม่เข้ามาถึงใจ ก็ต้องใช้บารมีเข้าต้านทาน คือถ้าเรามีบารมีสิบประการครบถ้วนอารมณ์จิตมันจะเยือกเย็น อย่างทานบารมีนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความรัก แต่ไม่ใช่รักในกามารมณ์ เพราะคนที่รับทาน เราให้ทานแก่บุคคลผู้ใด บุคคลผู้นั้นถ้าไม่มีสัญญาวิปลาส พูดภาษาไทยๆเรียกว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คนบ้า หรือไม่ใช่คนอกตัญญูที่ไม่รู้คุณคนที่เราพบกันอยู่เสมอ คนนอกจากคนประเภทสองรายการนี้เขามีความรักในบุคคลผู้ให้ ถ้าเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมากไม่ต้องระวังภัย อันตรายใดๆจะพึงเกิดขึ้นคนที่เขารักเราเขาก็จะช่วยเหลือ ความขัดข้องใดๆถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา คนที่เขารักเราเขาก็ช่วยเหลือ แล้วก็ทานบารมีนี่เป็นปัจจัยตัดความโลภ ซึ่งเป็นรากเหง้าของกิเลสตัวสำคัญ แต่การที่ทำให้ทานบารมีครบถ้วน ต้องมีอารมณ์สอง เบื้องต้น นั่นคือเมตตาความรัก แล้วก็กรุณาความสงสาร เราจะให้ได้ต่อเมื่อบุคคลผู้นั้นเรามีความรัก ถ้าเราเกลียดเราก็ไม่ให้ ในการที่สองคนแล้วเราไม่ที่เราไม่เคยรัก เห็นเขามีความตกทุกข์ได้ยากจะเป็นคนรักสัตว์ก็ตามเราให้ได้เพราะการสงสาร นี่ความดีสมรายการต้องเพิ่มพูนเข้ามาเป็นบาทให้เกิดการให้ทาน ด้วยการให้เฉยๆเรารักก็ดีเราสงสารก็ดี และเราก็ให้ อย่างนี้ถือว่าถือว่าเป็นทานบารมีขั้นผิวๆยังไม่ถึงเนื้อแท้ ยังไม่ถึงเนื้อแท้ของทานบารมีจริง แต่ว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง หรือเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย ทำได้อย่างนี้บ่อยๆไม่ช้าก็เข้าถึงจุดกลาง หรือว่าเข้าถึงจุดต้นที่เรียกว่าทานบารมีจริง ทานบารมีที่จะตัดโลภะความโลภนอกจากมีเมตตาความรัก กรุณาความสงสารแล้วต้องมีจาคานุสติกรรมฐานประจำใจด้วย จิตคิดไว้เสมอว่าถ้าผู้ใดมีทุกข์ ถ้าเรามีวัตถุพอที่จะให้ได้เราก็จะเกื้อกูลให้เพื่อเขามีความสุข แต่ว่าเราไม่มีวัตถุที่ให้เราก็ให้คำแนะนำ ถ้าคำแนะนำไม่เหมาะสมเขาต้องการความช่วยเหลือด้วยกำลังกายเราก็ให้กำลังกายช่วยเหลือเขา เป็นการให้ทานเช่นเดียวกัน และนอกจากนั้นกำลังใจอันหนึ่งต้องมีขึ้นคือสันโดษ การยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้เองโดยชอบธรรม อารมณ์ที่จะคดจะโกงจะลักจะขโมยจะยื้อจะแย่งใครไม่มี แต่กำลังใจเป็นอย่างนี้ชื่อว่าทานบารมีของบรรดาท่านพุทธบริษัทบริษัทสมบูรณ์แบบ เป็นการตัดโลภะความโลภให้ขาดกระเด็นไปทันทีทันใด เรียกความโลภจะไม่ฟื้นขึ้นมาได้อีกต่อไป เป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะเข้าไปถึงพึ่งพระนิพพาน แล้วก็ต่อมาศีลบารมี ศีลบารมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เราก็ต้องมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเหมือนกัน และก็ต้องมีสันโดษเข้ายืนยัน ศีลทุกสิกขาบทจะปรากฏมีกับเราได้จริงๆ นั่นถ้าจะให้ดีจริงๆแล้วต้องมีพรหมวิหารสี่เข้าประคับประคอง ต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน ทั้งนี้เพราะอะไรพรหมวิหารสี่ที่กันหนึ่งความรักสองความสงสาร ความแล้วก็สามอารมณ์เยือกเย็น ไม่ไม่มีความอาการอิจฉาริษยาไข่พลอยยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีแล้วสี่อุเบกขาวางเฉย นั่นหมายความว่าถ้าเรามีความรัก ศีลของเราก็บริสุทธิ์ เรามีความสงสารศีลของเราก็บริสุทธิ์ ทรัพย์สินของเจ้าบ้านเราไม่อยากได้เพราะมีสันโดษ แล้ววางเฉยในโอกาสที่เราจะทำลายศีลได้เราจะไม่ทำ ศีลบารมีถ้าจะมีได้เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ ถ้าบกพร่องในพรหมวิหารสี่ศีลบารมีของท่านจะบริสุทธิ์ไม่ได้ ในเมื่อเรามีพรหมวิหารสี่มาแล้วใส่กำลังพรหมวิหารสี่นี้เข้าไปตัดโทสะความโกรธ ถ้าถ้าพรหมวิหารสี่ไปทรงตัวอยู่ที่อุเบกขาความเฉยได้ ใครเขาด่าใครก็ว่าเขานินทาก็เสียดสีเราเฉยได้ กำลังใจเป็นสุขกำลังใจสบายไม่เดือดร้อนเพราะคำด่าคำกลั่นแกล้ง อย่างนี้ที่ว่าเราตัดความเราตัดความโกรธได้เด็ดขาดด้วยกำลังของศีลศีลเป็นตัวนำ ตอนนี้มาเนกขมะปรมี กำลังใจเต็มในเนกขมะเนกขมะนี่พูดกันง่ายภาษาไทยๆเขาเรียกภาษาถือบวช เป็นการนิยมชมชอบในการเป็นนักบวช ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาสจะคิดว่าเราจะบวชได้หรือ ต้องบอกว่าบวชได้บวชมันมีบวชเล็กบวชกลางบวชใหญ่ นั่นก็หมายความถ้าบวชเล็กก็คือว่าจิตใจพยายามระงับนิวรณ์ห้าประการ คือบรรเทานิวรณ์ห้าประการไม่มันฟุ้งซ่านเฉพาะเวลา เวลาใดที่เราจะทำจิตสะอาดจากสมถภาวนาก็ดี หรือวิปัสสนาภาวนาก็ดี เราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเกิดขึ้นกับใจ นิวรณ์ห้าประการก็หนึ่งกามฉันทะความพอใจในกามคุณ สองความโกรธความยาบาทหรือความไม่ชอบใจ สี่สามถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอน สี่อุทธัจจะกุกุจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป ห้าอุเบกขาห้าห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในกุศลธรรมที่เราปฏิบัติ อาการห้าประการนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ทรงตรัสว่าทำให้ปัญญาความดีถดถอยหลัง ฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างความดี ได้แก่การเจริญฌานสมาบัติหรือวิปัสสนาญาณเพื่อตัดกิเลส อันดับแรกจะต้องระงับนิวรณ์ห้าประการให้ครบถ้วนก่อน ถ้านิวรณ์ห้าประการระงับไม่ได้กำลังของสมาธิก็เกิดไม่ได้เพราะเป็นศัตรูกัน ถ้าระงับได้เฉพาะเวลาที่เราปฏิบัติ ทำจิตให้สะอาดจากกิเลสชั่วเวลาอย่างนี้เที่ยวบทเล็ก ถ้าระงับจริงๆไม่ให้มันวุ่นวายเลย หมายความความรักมันจะมีในใจก็มีได้ แต่กดอารมณ์ให้ต่ำไว้ให้เราให้กำลังมันเพลียด้วยกำลังของฌาน ความโกรธความง่วงความฟุ้งซ่าน ความสงสัยไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นขึ้นด้วยกำลังของฌานกดด้วยกำลังของฌานเข้าไว้ อย่างนี้เชื่อบทอย่างกลาง ถ้าจะบวชอย่างใหญ่ก็ต้องหันไปจับสังโยชน์สิบประการมาทำลายให้พินาศ พินาศตามขั้นถ้าทำลายให้พินาศได้สาม ก็ถือว่าทรงคุณคล้ายพระโสดาบันและสกิทาคามี ถ้าทำลายได้ห้า ก็ทรงคุณคล้ายพระอนาคามี ถ้าทรงอารมณ์ทรงอารมณ์ใจทำลายได้สิบ ก็มีกำลังใจคล้ายพระอรหันต์อันนี้เรียกว่าบวชใหญ่ ต่อไปก็เป็นปัญญาบารมี ปัญญาบารมีนี้ที่จะสร้างให้เต็มต้องใช้ปัญญาคือยอมรับนับถือกฎของธรรมดา หรือว่ายอมรับนับถือตามความเป็นจริงที่เรียกกันว่าอริยสัจ ความเป็นจริงก็คือว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีอะไรเป็นสุข แต่ว่าจิตของเราจะต้องสุข โลกมันจะทุกข์ก็เชิญมันทุกข์ทุกข์ ชาวโลกจะทุกข์ก็เชิญเขาทุกข์ ร่างกายของเรามันทรุดโทรมมันจะทุกข์ก็เชิญมันทุกข์ แต่ว่าจิตใจของเราจะไม่ยอมทุกข์ไปกับร่างกาย ไม่ยอมหวั่นไหวไปกับชาวโลก ไม่ยอมหวั่นไหวไปกับโลกอารมณ์ใจจะเป็นสุข ทางนี้เพราะว่ายอมรับนับถือกฎธรรมดา ที่ยอมรับนับถือตามความเป็นจริง จิตสิ่งที่ทำให้เราบรรทุกหวั่นไหวมากคือหนึ่งลาภ หาลาภไม่ได้ตามความประสงค์อารมณ์มันจะทุกข์ ได้ลาภมาแล้วถ้าลาภหมดไปอารมณ์มันจะทุกข์ ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อารมณ์มันจะทุกข์ ถ้ายศได้มาแล้วยศถูกสลายตัวไปอารมณ์มันจะทุกข์ รับคำนินทาอารมณ์มันจะทุกข์ รับคำสรรเสริญ ถ้าคำสรรเสริญสลายตัวไปเขากลับคำพูดใหม่เราจะทุกข์ สุขจากกามอารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ และทุกข์ที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเป็นปัจจัยของความทุกข์ อาการความทุกข์แปดประการที่เรียกว่าโลกธรรม บุคคลที่มีปัญญาจะไม่เอาจิตเข้าไปเกาะ จะวางของทั้งหลายเหล่านี้ทิ้งเสีย เหมือนกับวางเศษขยะ ที่สกปรก หรือว่าโยนสุนัขเน่าออกจากกาย โยนงูร้ายที่เน่าที่พันคอไว้ทิ้งไป กำลังใจก็เป็นสุขที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ความจริงสังขารุเปกขาญาณนี่ไม่ใช่วางเฉยเฉพาะร่างกายของเรา เฉยในร่างกายคนอื่นด้วยเฉยในร่างกายของเราด้วย ถ้ากำลังใจเฉยอย่างนี้ก็เชื่อมีความสุข แต่ว่าปัญญาที่จะใช้ให้ได้ดีจริงๆต้องใช้อารมณ์ของอากินจัญญายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌานนี่มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังหมด สมบัติของโลกคนในโลกสัตว์ในโลกไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งกับเราได้แน่นอน ถ้ากำลังใจทรงอย่างนี้ใช้ปัญญาอย่างนี้ใจจะเป็นสุข เพราะจิตจะไม่ติดโลกต่อไป ขึ้นชื่อว่าความปรารถนาในการเกิดเป็นในโลกอีกจะไม่มีสำหรับจิตใจของเรา ก็เรียกว่าเข้าไปตัดกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมได้แน่นอน นี่ปัญญาบารมีบารมีทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทรงกำลังใจให้เต็ม วันทั้งวันต้องมีอารมณ์กำลังใจในในบารมีสิบประการ ตอนนี้บารมีที่เจ็ด เรียกว่าสัจจะบารมีอขอโทษ บารมีที่ห้าเรียกว่าวิริยะบารมี แต่ความเพียรความเพียรต้องต่อสู้อาการที่ต่อต้านปัญญาทุกอย่าง อาการใดที่เราจะละถ้ามันต่อต้านขึ้นมาเราจะต้องสู้มันไม่ท้อถอย เขาพูดรวบประเดี๋ยวจะเวลาจะหมด ขันติบารมีอดทนต่ออารมณ์ที่ที่มันชินมา อารมณ์ความอยากความปรารถนาที่ชินมาในอาการของความทุกข์เราจะทิ้งมันเสีย ทิ้งมันไม่ง่ายนัก กำลังใจมันผูกพัน แต่เราต้องใช้กำลังใจอดทนเขาไว้จะไม่ยอมให้มันเข้ามาดันคือมาต่อสู้ตั้งทำลายความปรารถนาของเรา เราตั้งใจไว้ยังไงอย่าทรงอารมณ์อย่างนั้น ถ้าถ้ามีกิเลสใดๆแค่เข้ามาเปลี่ยนแปลงกำลังใจถ้ายังสู้มันไม่ได้คือทำลายมันไม่หมด เราก็จะอดใจไว้ไม่ยอมให้มันดิ้นรน ไม่ยอมให้มันเลื้อยออกมาถึงปากต่อถึงกาย มาบารมีที่เจ็ดที่เรียกว่าสัจจะบารมี เราต้องเป็นคนซื่อตรงต่ออารมณ์ อารมณ์ตั้งใจว่าจะทำลายกิเลสด้วยวิธีใดต้องทำลายด้วยวิธีนั้น จะไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่มัน ยอมตายดีกว่าเสียสัจจะ อธิษฐานบารมีตั้งกำลังใจไว้ให้ตรง จุดประสงค์ที่พ้นทุกข์มีแต่ความสุขอย่างเดียวคือนิพพาน กำลังใจของเรานี้นั้นจะไม่โยกโครงไปต้องการเกิดเป็นคนอีกเป็นเทวดาอีกเป็นพรหมอีกเราไม่ต้องการทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะ ให้มันเป็นเองเอกตารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่ง และบารมีที่เก้าที่เราเมตตาบารมี เมตตาบารมีนี้ทำอารมณ์ใจให้เป็นสุข ถ้าจิตใจของเราประกอบด้วยความเมตตาปราณี มีความรักเป็นที่ตั้งเห็นคนก็เป็นก็รัก เห็นสัตว์ก็รัก เห็นทรัพย์สมบัติของใครเราก็รัก ไม่ใช่รักอยากขโมย รักคิดว่าเขาดีเขาสามารถมีความสามารถสะสมทรัพย์สินได้ กำลังใจของเราไม่เคยคิดประทุษร้ายเขา ไม่เคยอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเขา ไม่ได้เป็นสมบัติที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเคลื่อนที่ได้หรือเคลื่อนที่ไม่ได้ก็ตามไม่ต้องการ แต่กำลังใจมีอย่างนี้เราก็เป็นสุข เพื่อนที่รักของเราเขาก็เป็นสุข เมื่ออารมณ์ใจเป็นสุขปัญญามันก็เกิด มาบารมีที่สิบคืออุเบกขาบารมี อารมณ์วางเฉยนี่ต้องเกิดไว้ต้องตั้งไว้ให้เป็นปกติ เราบำเพ็ญทานบำเพ็ญทานบารมี เพื่อเป็นการสลัดออกซึ่งความโลภ ถ้าความโลภมันเกิดขึ้นตัดไม่ได้จริงๆกดอารมณ์เฉยไว้อย่าให้มันดิ้นรน เราต้องการจะทรงศีลให้บริสุทธิ์พระทรงพรหมวิหารสี่ ถ้าตัวอคติสี่เข้ามาแทรกแซงพรหมวิหารเราจะยับยั้งไม่ให้มันเลื้อยต่อไป ไม่ยอมให้มันเพ่นพ่านออกมาได้ทางกายและวาจา เราต้องการทรงเนกขัมมบารมี นิวรณ์ห้ารายการตัวดีห้ารายการถ้าจะเกิดขึ้นจะยับยั้งเฉยไว้ ไม่ยอมให้มันดิ้น มันมีก็มีในใจแต่อย่าให้กำลังใจมันฟูอย่าให้มันกำลังมันฟู ทีนี้ปัญญาบารมี ถ้าบังเอิญจะคิดพลาดคิดผิดคิดว่าโลกเป็นของดีขึ้นมา ใช้กุเบกขาเข้าไปยับยั้ง อย่าให้มันลุกลามต่อไป สำหรับวิริยะบารมีความเพียรต่อต้าน ก็เหล่าร้ายคือกิเลส ต่อมาความทดถอยกำลังจะลดลง แล้วก็ยั้งไว้อย่าปล่อยให้ลด ตั้งเฉยไว้ก่อน ยังบุกไม่ได้แต่ก็ตั้งรับไม่ยอมถอย มาขันติบารมีความอดทน ความอดทนอดใจต้องใช้กำลังใจไม่ใช่น้อย ต้องเอาเบขาไว้ตั้งรับไว้เฉพาะ เวลานี้ทนได้แค่นี้จะไม่ยอมให้กำลังทนนี้ลด มีอย่างที่จะอดทนหนักขึ้นไปจนกว่าจะถึงที่สุดจนกว่าจะชนะไม่ยอมเดินทดถอย นี่ใช้อุเบกขาบารมีเข้าคุม สัจจะบารมีถ้าความไร้สัจจะมันจะเกิดขึ้น ต้องใช้อารมณ์วางเฉยอย่าปล่อยให้มันก้าวต่อไปอีก ทรงไว้ตามกำลังที่ทรงอยู่แล้วก็ลุกหน้าต่อไป อธิษฐานบารมีการตั้งกำลังใจไว้เพื่อนิพพานบางทีกิเลสร้ายอุปาทานมันจะเกิด คิดว่าพระนิพพานยากนักสำหรับเรา ถ้ากำลังใจคิดมาอย่างนี้ต้องเอาเบกอุเบกขาเข้าไปปะทะทันที ต้องคิดว่าการสั่งสมบารมีในวันเดียวไม่สำเร็จ ดูแต่องค์สมเด็จพระบรมพิเชษฐ์คือพระพุทธเจ้า ท่านต้องใช้บารมีบำเพ็ญบารมีทั้งเสียสงไขยกระแสงกลับ เราตั้งไว้เพื่อนิพพานวันนี้ ถ้าวันนี้ยังไม่ถึงนิพพานวันหน้าอาจจะได้ วันหน้าไม่ได้ปีหน้าจะได้ปีหน้าไม่ได้ชาติหน้าจะได้ ชาติหน้าไม่ได้ชาติต่อต่อไปอาจจะถึง ถ้าเราไม่เลิกเมื่อไรเราต้องถึงนิพพานเมื่อนั้น ถ้าเมตตาบารมีที่กำลังความไม่ดีในใจมันจะเกิดขึ้น ก็เอาเวขายับยั้งเข้าไว้ใช้ปัญญาเข้ามาตัดอารมณ์ไม่ดีให้มีตั้งมีความเข้าใจจริง นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง และบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย การที่จะทรงความดีต่อไปข้างหน้า ถ้าทุกท่านทรงสะเก็ดก็ดี ทรงสะเก็ดของความดีเปลือกของความดีกระพี้ของความดีแก่นของความดี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสไว้แล้วให้ครบถ้วน และทำลายปกิเลสจะให้เข้ามากวนใจ กำลังใจมีปัญญาเห็นทุกข์ แสวงหาความสุขด้วยกำลังของบารมีทั้งสิบประการให้ครบถ้วน ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ทรงกำลังใจไว้ได้อย่างนี้จริงๆก็อย่าลืมนะบางวันเราก็แพ้มันบ้าง บางวันก็ชนะมันบ้างวันเดียวบางทีตอนเช้าชนะตอนสายแพ้ก็เป็นของธรรมดาธรรมดา เมื่อแพ้แล้วถ้ามีกำลังกล้ากันมาก็ทำให้ชนะมันสลับกันไปสลับกันมา ไม่ช้ากำลังใจจะชิน เมื่อกำลังใจชินแล้วบารมีทั้งสิบประการนี้จะทรงตัว ถ้าบารมีสิบประการจะเมื่อบารมีสิบประการทรงตัวแล้ว บรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ต่อไปนั่นก็คือสังโยชน์สิบประการไม่ใช่ของหนักสำหรับบรรดาท่านทั้งหลาย ถ้าบารมีสิบประการเต็มอัตราเพียงใดท่านสามารถจะทำลายสังโยชน์สิบประการได้ครบถ้วน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้อลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องบารมีสิบประการพูดมาถึงสามสิบนาที ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่อยากให้อะไรเข้ามากวนให้มันอยู่เฉพาะเรื่องบารมีจริงๆเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย ผมขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี